บุญกริยาวัตถุสิบ ข้อที่เก้า ธัมมเทสนามัย ธัมมเทศนามัย แปลว่าการแสดงธรรม ใจของผู้แสดงธรรมเป็นกุศล การแสดงธรรมกับผู้อื่น เรียกว่าธรรมทาน โดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงชื่นชม การแสดงธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง อานิสงส์ของการแสดงธรรม หรือการฟังธรรม จะส่งผลอุบัติให้ผู้ทำบุญข้อนี้ ได้มีปัญญามาก และส่งผลให้เป็นผู้สอนตนเองได้ในกาลภายหน้า โปรดติดตามตอนต่อไป รักจากใจ Oray love miracle See you next time ค่ะ Bye.